สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Nos Gamer อยู่กับผม Nos Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิว Minecraft 0.2.1 มาแล้วนะครับบิว1มากันเลยครับผมจะเอาของให้ดูนะครับผมจึงวันนี้ครับผมจะเอาให้ดูนะครับผม ก็ไปแล้วครับตอนนี้เราอยู่กับ ครับตอนนี้มันก็จะมีให้เรา สามารถไป Nether ได้ครับ Nether เป็นของจริงนะครับผม แล้วก็ชุดโซ่ของมาเพิ่มใหม่ หลากหลายชนิดนะครับผมมีอะไรอย่าง แล้วก็มีโต๊ะ enchant มาด้วยมีหมวกมีนี่หลายอย่างเยอะแยะไปเลยนะครับผม วันนี้ครับ เราก็จะพากันไปดูนะมันมากแล้ว ใครอยากจะเล่นนะครับ ผม จะ โอ้ย ใครที่อยากจะเล่นไปหาโดดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูทีผมจะให้ลิงก์ไว้หรือจะมาให้ดีนะครับ ผมจะลองทำดูนะครับ ว่าจะให้ได้ให้ลิงก์เป็นไหมครับนี่ครับ ดูนะครับเนี่ยจะมีแมงกะฮูมาแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปทัวร์นรกนะครับปุ๊บ นี่ครับในนรกเราก็จะโอ้ชิบชิบชิบดู เอาวิ่งไปสิ วิ่งไปสิ ไม่นะ เฮ้ย ไม่นะครับท่านผู้ชมครับไม่นะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ เอาใหม่ครับสร้างใหม่เลยครับมาครับ อย่างหนึ่งครับผมจะบอกนะครับมันก็จะมีดอทเลเวลให้เราด้วยนะครับจะมีดอทเลเวลนี้ มันจะมีดอทเลเวลแล้วก็ จะมีที่เก็บเลเวลแล้วก็มี หลอดอาหารนะครับผม นี่ครับมันจะมีไข่แมวด้วยนะครับเป็นแมวเป็นยาอ่อนนะครับอยู่ลูก2ตัว3ตัวนะครับผม แล้วก็ผมก็ เพิ่งจะไปโหลดมานะครับนี่เรา จะไปดูนะครับว่ามันจะมี ของต่างๆมาไหมครับ นี่ครับปลาให้มีชีวิตนะครับแล้วก็นี่ครับมันจะมี เห็นหน้าต่างครับนี่ครับเลเวลด้านต่ำเนี่ยนะครับมีเลเวลให้เก็บนะครับ แล้วก็หลอดอาหารครับกดถ้ากดตรงนี้นะครับมันจะ เป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้โห ผมไม่รู้กันว่าเซิร์ฟเขาจะพัฒนามาตอนไหนนะครับ ก็ถ้าพัฒนาตอนไหนก็ขอ ให้บอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ